องแทงหยวกดูว่า มันโอเคหรือเปล่าถ้ามันโอเคก็พอ แต่เราต้องรับให้คมตลอดแนว เราส่องกับแสงไฟถ้าเกิดเราเห็นเป็นเส้นสะท้อนแสดงว่ามันยังคมไม่ทั่ว เราพยายามส่องแสงไฟ ถ้ามันคมมากมันจะ ไม่สะท้อนแสงขึ้นมา ที่ปลายคมมีด การทำมีด นอกจากใบเลื่อยแล้วเรายังใช้กรรไกรตัดกระดาษกรรไกรตัดผ้า ที่เป็นสแตนเลส เราก็เอามาแยกออกจากกันแล้วเราก็เอามาเจียก็ทำคล้ายๆใบเลื่อย แต่กรรไกรจะหนาหน่อยเราต้องเจียเยอะหน่อย แต่คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือมันลื่นเวลาแทงหยวกแล้วมันจะเข้าได้ดีกว่า มันจะพิ้วได้ดีกว่า แต่เราต้องค่อยๆเจียเพราะกรรไกรมันจะหนาหน่อยใบเลื่อยมันจะบาง เราต้องเจียให้มันบางเท่าใบเลื่อย ถึงจะใช้ได้ ต้องเลือกเอาที่เป็นสแตนเลสดีๆหน่อย ก็คือมีสปริงในตัว คือไม่อ่อนงอไม่ดัดแล้วงอ ก็คือเป็นกรรไกรที่แข็งมีสปริงในตัว ถึงจะทำได้ หรือไม่ก็เหล็กอะไรก็ได้ที่มันเป็น เหล็กสปริง แต่เราก็ต้องเอามาเจียให้มันบาง ก็สามารถเอามาทำมีดแทงหยวกได้เหมือนกัน ลักษณะนะ แล้วก็แยกมันออกมาแล้วเราก็มาเจีย มันเกิดคมเราก็มาแทงหยวก แล้วก็มาเข้าด้ำจะเป็นด้ำกึ่งแบบนี้ก็ได้ ด้ำกึ่งแบบนี้ก็สวย หรือจะเป็น ปากกาเมจิก ง่ายที่สุดก็คือเสาอากาศโทรทัศน์หรือไม่ก็ที่ล้างจานท่อ เป็นท่ออลูมิเนียม ก็หาง่าย ท่อเหล็กมันจะหนักไป ใช้ท่ออลูมิเนียม ก็เบามือหน่อย
เป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าเป็น
พอดึงขึ้นเราก็ลากไปเลยมันเลยเหมือนเรากรีด
สามารถที่จะนำก้อน
พอแทงลงเสร็จปุ๊บพอดึงขึ้นปุ๊บเราก็สามารถลาก
สามารถนำก้อนออกจากข้อมูลคนไข้ได้โดยที่
เหมือนเฉือน
ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญเราก็ต้องหัดพื้นฐานก่อน
ทางเลือกหนึ่งก็คือเป็น
ถ้ายังไม่ชำนาญเราก็ต้องเขย่า
ลักษณะของ
เราก็ต้องเลื่อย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 ก่อนแต่ถ้าเราชำนาญแล้ว เราชำนาญมากแล้วหมายถึงฝึกจนคล่องแล้วเราก็มาฝึกอีกวิธีหนึ่งก็คือ
ใต้การนำและ
ลากยาวๆ เหมือนการกรีด
ก้อนที่ขนาดมากกว่า
แต่ต้องกรณีนี้ต้องมีดคมๆพอแทงลง
เมตรนะครับ
ดึงขึ้น
นะครับ
เหมือนเรากรีดแล้วก็งานมันก็จะเร็วขึ้น ถ้าเป็นลักษณะกลมๆก็ ลากยาวๆแต่อันนี้มันหมายถึงคนที่ชำนาญแล้ว ก็มีสองวิธีวิธีแรกก็คือเฉือน เร็วๆอันนี้จะเลี้ยวได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ง่าย แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือ แทงเราลากยาวๆ แทงลงแล้ว เหมือนการกรีด นี่นะ พอแทงลงปุ๊บลาก ลากก็เลื่อนขึ้น แทงลงแล้วก็ลาก วิธีลากนี่ก็คือส่วนใหญ่เอาไว้ใช้กับเส้นตรงจะดีจะเร็ว แต่ถ้าเกิดจะเป็นเส้นโค้งหรือเป็นเส้นเลี้ยวไปเลี้ยวมา ใช้วิธี เลื่อยแบบจิ๊กซอว์ จะง่ายกว่า ถ้าเป็นวิธี เส้นจะไม่สะดุด แต่ถ้าเกิดเราแทงแล้วเราลากปุ๊บเนี่ยถ้าเรา control ไม่ดีมันจะเป็นเหลี่ยม ก็มีแค่2วิธีก็คือเลื่อยแบบจิ๊กซอว์กับวิธีการกรีดหรือตัดแบบคัตเตอร์ แทงลงแล้วกรีดแต่ต้องมีดคม